ลูกของพ่อไอ้ลูกพ่อ
งานแข่งบัดดี้ไฟท์โอดิวไร ระหว่างคาตานะและคาตานะนะคะ ไปดูกันว่าคาตานะไหนจะเป็นผู้ชนะ
อันนี้ชื่อเด็กเลยนะ
ไม่ใช่ยิงมาแล้วเจออะไรนี่ผมมีคือ ทำคนที่ดู
เริ่ม
แกะมันไม่ใช่แบบนะ
100 บาทเป็นแมตช์ท็อปสี่ ไม่วันนั้นไหน
ผมเริ่มนะครับ
วันนั้นที่กูได้ตัวนี้จีนวี
ขอเอา
มีทางเลือก
เจซีไม่ได้เลยว่ามันกำ เซล
โนโมโค
ชาร์จแอนด์ดรอ
สกิลตันโม
ตัวได้วันเดียว
เข้าครับเล่นกอนนินจาชิเดน
แต่ว่าของจริง
จานหนึ่งเกียร ทิ้งวิชานินจาหนึ่งใบตัวสอง
วาคาวาลิง ไปแล้วสอง
อาม่าไม่มีคำมาสอน
เซตครับวิชาระเบิดฝึกระเบิดผู
โคตรเลย เอ็กซ์หาช่อง
พี่ก็ต่างจากเชื้อโรคผม
ตี
โอ้โหนี่มัน
ใช่ มังกร ไม่เหตุผล
ดูนี่
เหตุผลที่ไม่แบนมังกรเลย
ดูโพซิบอล เบอร์สามแค่ยับ
โอครับนันจีนวิชา สกิลไฟ เอาไปที่กิฟต์หนึ่งใบนะครับ เข้าแอฟเฟกครับ ทำลายไป ตีช่องกลางสองทีครับ
รับครับ
ผ่านครับ ต้นโฮครับ ชาร์จโด
แต่เรา
เโอ้
เชิญตัวนี้
ทำอะไรไหมครับ
ไม่ทำ
ไม่กดเอฟเฟกต์ครับจ่ายหนึ่งเกตดูมือทั้งมือครับ
ไม่ตอนนั้นที่กูไม่รู้แค่ไหนกูอ่านในวันฟอยไม่เจอฟอยเก่า
โอเคครับ เชิญนี้ครับทิ้งวิทำอะไรไหมครับ
ไม่ทำครับ
นี่จะทำ
ทิ้งวิชานินจาหนึ่งใบจั่วสอง
โอ้ยต่อไม่ได้
อันนี้ระเบิด โอ้ เดี๋ยวเจอโดนกูขัด
พี่หนอไม่ได้กี่รอบ
โอเวอร์ไซส์ครับตอนนี้ช่อง
นี้เราไปเจอก่อน
ระเบิด
มือเน่าไม่โดนสักเกม
เปิดแปด
เกมหนึ่ง
ไอ้เกมแรก
เกมแรก
ถามมีไหมมีลวก
อัญเชิญซึกิคังเงะช่องกลางทำ
คือมีแล้วลวกมัน
วิชานินจาสู่นรกภูมิครับ
รู้เองว่าอ๋อกูกันมือไม่ได้แล้ว
ครับ
ไม่ลง
ไม่ใช่
ทำลายยิงสองเลือด
แล้วเกมสองนี่ลวก
ยิงสอง
เกมสองนี่ลวกเพราะว่าโดนขัดมังกรเธอนึงโดนขัดมังกรสี่รอบ
ครับ
อันนี้โดน oversize
ไม่มีทางชนะ
อัญเชิญซึกิคังเงะอีกรอบครับ
ครับ
ไม่แค่ร้องเพลงเลย
Battle Phase เฮ้ยไม่ก่อนผมเซตนี้ครับ
ครับ
ไม่ตามคนขัดตามมังกร
หนึ่งใบเข้า soul
แล้วแพ้
ใช่หนึ่งเกียรติเลย
กาก้าเป็นสิ่งดีใช่ไหมนะ
หนึ่ง gauge
ไม่รู้นะตายทุกสิ่งทุกอย่าง
หนึ่งใบเข้า soul ครับ
น่าจะตาย
ไม่ เด็กอ่ะเด็กใช่ไหมปล่อยแต่ตัวใหญ่ไม่ให้ลง
เด็กก็ลุกจากนี่อยู่ดี
แต่จริงถ้าขัดใช่ไหม
ลุกจากมังกร
อย่างไอเนี่ยปล่อยไอนี่ไม่ให้
เอาจริงป่ะถ้าผมเจอซุปเปอร์เล็กนะ
มีสไตล์สินะ
ถ้าแบนนะ
สั่งซึกิคังเงะตีครับ
ไม่ไม่กว่านั้นเลย
เฮ้ย สั่ง
ทำลายครับแล้วก็
ที่จบ
อยากให้เล็ก
ใช้นี่
เฮ้ยลืมเอา buddy gift เลย
แต่กูไม่อยากให้มันบ้า
ได้ฮิวหนึ่ง
ถ้าไปมีสรุปเขาไม่มี
ตัวนี้อยู่ในสนามครับ
สั่งนี้ตีซึกิคังเงะ
อืม
ว่าถ้าแบนได้สามไปแล้วผมจะแบน
ได้ครับ
Final Phase ครับ
เพราะว่าถ้าเขาแบนได้สามไปแล้วว่าไอ้ที่สาม
จบครับ
draw ครับ
ว่า
ตอนแรกคิดว่าจะแบน
ชาร์จแอนด์รอ
อีกเด็กของอัลติเมทกาก้าว่า
แค่เทมแค่เทม
อีกเด็กหนึ่ง
ไอเทมหนักก้อน
อีกเด็กหนึ่งอัลติเมทกาก้าว่า
เข้าอิเล็กตรอนนินจา
มันก็ที่ผมรู้แหละ
อันนี้เอาไว้ไป
เห็นแล้วเห็นนั่งอยู่
ครับ ผมเข้าสกิลครั้งนี้นะ
ครับ
เอ้ยไม่ใช่ชีเดน ผมทิ้งวิชานินจาหนึ่งใบ
มันโดนยิง
นินจาหนึ่งเกียร์
เขาเริ่มมีโลบอลเขาเริ่มก่อน
ตัวสอง
แล้วก็
เฮ้ยอันนี้ตายตอน battle ตอนจบ turn
ครับครับ อืม
ไอ้แชมป์บอก
พลัง
โอ้
เอาเฮ้ย ตีแชมป์สอง
กูมาทำอะไร
ผมเข้าสกิลครั้งนี้
เรียนกัน
แต่กูไม่เสียดายเพราะอะไร
ได้ไปกิฟครับ
ไงแชมป์
แต่จริงแล้วเมื่อกี้ทอตีถ้าเกิดนี่ไม่ได้แชมป์แพ้
ได้หมื่นห้า
โดนแบนกระดิ่ง
ผมเข้าไปในเพจแล้วครับ
ไม่คนนี่ไม่ได้แบน
อะไรครับ
ไม่
อีกคนแบนกระดิ่ง
ผมเอาชิเดนที่ช่องกลางครับ
มาตรการคืออะไร
ไล่นี่ครับเรียกนินจาบนสนาม defense บวก3,000
บวก3,000
เป็น4,000แล้วก็ได้ counter attack
โอเคครับ
สแปนที่โบ
27
พ่อซึมแดกเลย
ผมเอาตีครับ
ไม่มี
ใช้นี่ครับทิ้งอยู่บนสนามแล้วก็เลือก
ไม่เก็บมาไทยทีละคน
ไม่มาแชมป์
มันไม่รูเรียนหรอก
มาสายแชมป์ได้เฉย
ผม final phase ครับ
บอลดูได้แล้ว
ใช้ขั้นช่องวาลีครับ
โอ้โหไหน
หนึ่งสองสาม จากนั้นผมได้ค่ายกลสังหาร
กูเจอมาในฝัน เด็กมีครั้งเดียวเป็น
เขาสอบปีที่แล้ว
งานเดียวไม่มีแจกที่อื่นเลย
ที่ผมได้ซีดอะ ที่
20,000ก็เนี่ย เป็นงานสำโรง แล้วตอนนั้นผมจำได้ผมคิดว่าไม่น่าจะดีด้วย อ๋อใช่ดีตอนนั้นผมทำอะไรต่อครับ บอกเลยใครมีใบละ100ใบร้อยมาให้หมด ตอนนี้มันราคาขึ้น
สาม
ขึ้นสูง
น่าจะมี200บวกบวก
เอาจบเทิร์นครับ
ถ้าเป็นตอนที่ไป500
เล่นแวนการ์ไหม
ครับดอ
พูดนะ
มาแล้วเล่น
ตอนในพอยที่มาแรก
ซื้อคูปองตะลิงเกอร์
ไม่ชาร์จ
ไป
2-2
อันเชิญสุจิกทางนี้ช่องทาง
มี650 บาทได้สลิงเกอร์เล่นทุกวัน
เชิญนี้ช่องซ้าย
เกือบ40ใบแล้ว
แอคแท็กเฟส สั่งตีช่องซ้าย รับครับ ลิงแอคแท็กช่องกลางโอเคลายแล้วผมใช้นี่ครับ ไปฮิวหนึ่งนี่อยู่ในสนาม
ไล่หนึ่ง
จบเทิร์นครับได้ผมครับรอ
ลงโลคอ
สกิลลง
ดีเลย
ชาร์จแอนด์รอ
แจก6ทีก็ได้เรื่องเดียวแจก6ทีก็ได้
อันนี้ก็รู้ตัวยาว
คอนิจามายาครับใจหนึ่งเกม
ไม่ดีกว่า
เข้าไปในเฟสนะครับ
เอามาล้อ
เอาสกิลครั้งนี้ตีช่องกลางครับ
การบอกว่าใส่ว่ากา
ก็ตีอีก2คิดเข้า
หลับครับ
จบเทิร์นครับ
เทิร์น ดอ
เล่นเหมือนกันเป๊ะเลย
ชาร์จ
ใช่เดี๋ยวต้อง
ดอ
เซลด้วย
กับกูนะ ที่โมเหมือนกันแต่ไม่เป็นที่โมเหมือนกัน
สมใส่ดาบแห่งใต้ล่า
แอคแท็กเฟส
ได้เฟสแล้ว
ตีสกิลครั้งนี้ยินเท่าไหร่
1,000
ตี
เคาน์เตอร์ มีเคาน์เตอร์แท็ก
หยิบยาก
โอสวอสกิล
ลิงแอคแท็กสกิลครั้งนี้
อันนี้ วิชาแทนกายไม่ได้
ไม่ได้ลิงแอคแท็ก
อ่านก่อนนะ อ๋อโอเคแตกครับ
จบเทิร์นครับ
โอเคครับดู
วันนี้มีแข่งกิจกรรม
ชาร์จแอนด์ดรอ โอไซ คอนินจาจอมพลังครับ
เฮ้ย บอลแบบนี้มันหนักเด็กนะ
ไซสามไหมล่ะ อุ้ยโซชาร์จหนึ่งครับ เข้าอาร์เทเพจครับ
ครับ
ตีช่องกลาง2ที ตี สกิลครั้งนี้ครับ จบ turn
ไม่ได้อะไรที่ก่อนนะได้อะไรเคาน์เตอร์
turn ผม draw
พี่ไม่มาเล่นตีก่อนให้เคาน์เตอร์
charge draw
วันเห็นลัคกี้ดอว่ากูได้ด้วย
พี่ก็ได้
ลุก
ได้นี่
กูได้
ยืนเท่าไหร่
พี่ได้
5,000 5,000
ท็อปโหลด
ขาดกองใส่พอดีเลย
กูได้ท็อปโหลดเฉยเลย
ตีครับ
เอนเดน
ไม่ได้มันจะได้ลัคกี้อยากได้ลัคกี้ดอ
5,000 ตีเลย
สกิลเมื่อมาอยู่แวนนะ
ได้เหรอ
โอ้ตอแหลตอแหล
ได้ตัวบวก 15,000เฮ้ยบวก
มึงเอาไหม
ไม่ใช่แทนกายครับ
5,000 ตีเข้าที่บนขึ้นมา
จบ turn ครับได้ผมครับรอ
ก็คือเอ็กเซล
ทำเงากูให้เลย
1 2 27ตี
ทำเงากูให้เลย ไม่ฝากไม่ใช้
ชาร์จแอนด์ดอครับ
เป็นการตีแวน
ไอ้
ไม่มี
ตัว
มีอะไรไหม
รู้เปล่าว่า
มันจะมีแค่สองตัวนี้คือ
ตีช่องกลางสองทีครับ
ตีไปโซบุกเข้าโซแล้วก็ตี
แต่ไม่ได้แท็กครับ
ตายเอื้อ มือเน่ามากเลย
ครับ
กูกำ
นี่ครับ แจ้งผลครับ
ของเบาโก้
สักอย่างเลย
ชื่อ